RainnieFamily.
สวัสดีครับ เช้าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม อากาศยังหนาวเจี๊ยบๆอยู่เลย ที่อุบลนะครับ
เรียกว่าจะเอาเสื้อกันหนาวพี่เอวาเสื้อไหมพรมมา
<coughs> น้องเรนนี่กำลังจะไปตลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าตลาดมีอะไรกินบ้าง
Okay. มามาจับมือสิมา
อ่า โอเค
อู้นู่นน่ะยายทำอะไร
นี่ ยายเลี้ยงตั๊กแตน
แต่
บ้านตั๊กแตน ตลาดอยู่ไม่ไกลบ้านนะครับ เดินไปนิดนึง แล้วก็เลี้ยวขวาก็เจอตลาดเลยใกล้ๆ
ยังไม่ใช่ยางเลยพ่อสามเก่า
ในตลาดแถวบ้านน้องเรนนี่นะครับ ที่อุบล มีของขาย ตลาดนิคมสองนะครับ มีของขายเยอะแยะเลย ปลาดุก สวัสดีคุณยายลองเรนนี่ สวัสดีค่ะ อ้าว
หนาวสวัสดีค่ะ เอามือทำดี
หนาวไหม ถามคุณยายหนาวไหม หนาวไหม ถามคุณยายสิยายซื้อแตงโมให้หนู นี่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  นี่นี่นี่ ยายซื้อนี่แตงโมนี่ซื้อไก่ไปกินกับพี่เอวา หนูซื้อไก่ไปกินกับพี่เอวาค่ะ ปิ้งไก่อยู่หน้าตลาด
Okay.
หอมๆเลย อ๋อ หนูเทขนมลงไป นี่คุณยายเอาให้อันนี้เทอันนี้ลงไปด้วยลูก ขนมอีกสองอัน อ่ะเทลงข้างๆนี้ เออ อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่ง เทใช่ ข้าวโพด
ขนมข้าวโพด
ขนมอะไร
ขนม
หน้าตามันเหมือนข้าวโพดเลยอ่ะ หนูลองชิมดูไหมล่ะ หนูลองชิมดูไหม
ที่มัน ขนมข้าวโพดก่อน
อืมแกะได้ไหม
เป็นเยลลี่ข้าวโพดนะ
เยลลี่ข้าวโพด เหมือนข้าวโพดของจริงเลย
เนี่ย
รสชาติเหมือนข้าวโพดไหมลูก เหมือนไหม รสชาติคล้ายๆข้าวโพด ขนมรสข้าวโพด ยายซื้อมาจากเวียดนามหรือเปล่า ต่อไปอันนี้เป็นองุ่นเจลลี่ ไหนลองดูสิ
แต่ว่าจ๋าช่วงนี้นี่กินขนมขายไปเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ดูว้าวนี่กินขนมสุดยอดเลย
อืม เพื่อนๆน่ากินไหม นี่ในนี่มีขนมเต็มเลย คุณยายซื้อมาฝากจากเวียดนาม ถ้าเรนนี่กินหมดกล่องนี้จะเป็นยังไง ท้องแตกเลยใช่ไหม โอ้ เยอะมากเลย กินขนมกินแต่น้อยนะ กินแล้วทำไงลูก แปรงฟันด้วยใช่ไหม ไม่เช่นนั้นฟันจะเราจะผุใช่ไหมคะ
นี่ยืดได้ด้วย
ไหนใครทำซาลาเปาอะไร
ไซบอลเอ็มเบอร์เกอร์
หนูทำซาลาเปาแฮมเบอร์เกอร์
ใช่ละ
พี่เอวาทำซาลาเปาอะไร
ซาลาเปาแฮมเบอร์เกอร์
ทำแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกัน
ใช่มันไม่ใช่อาหารมันเป็นของ
ใช่ เป็นของเล่น
ที่ว่าเรามันเป็นอาหารได้มันกินไม่ได้
อ่า ใช่ เราปั้นให้มันเป็นรูปทรงอาหารได้ แต่ว่ากินไม่ได้ มันไม่ใช่ของกินนะ มันเป็นของเล่น
หรือว่าเราจะเอาไปตั้งเป็นร้านค้าให้ มาบอกแล้วก็ติดป้ายให้บอกว่าห้ามกินอันนี้อันนี้คือโชว์ตั้งแบบนี้
อืม ใช่ มันเป็นตัวโชว์ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ เฮ้ใส่เปล่า
<laughs> น้องเรนนี่ทำซาลาเปา สองพี่น้องจะไปไหนกันคะ สองพี่น้องจะไปไหนกัน
เราจะไปดูสัตว์
จะไปดูสัตว์เหรอ พี่จะไปดูอะไร
ไดโนเสาร์เนี่ย
โอ้โห เจอแล้วไดโนเสาร์คอยาว
พอเลย
ไดโนเสาร์คอยาว อ้อน้องขี่หางพี่ขี่หัว <laughs> พี่ขี่หัวน้องขี่หาง โอ้โห
นั่นคือหาที่ ที่เอวา
ใช
นี่นี่ปาไปดูนก
่ พี่อยู่ที่นี่อ่ามาดูนกกัน
แล้ววันนี้เขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จเปล่าตอนทานพร้อมลูกนี้และวิ่งออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้คือแพะนั่นเองนะครับแพะพวกเป็นสัตว์เท้าสี่ที่มีความสามารถมากมายเลยเขาสามารถปีนต้นไม้ได้สามารถปีนภูเขาได้นั่นเองนะครับที่กำเนิดเขาอยู่แถวเอเชียบ้านเรานั่นเองนะครับวันนี้เราพี่น้องสาวเราจะทำภารกิจนี้สำเร็จเปล่าฝ่ายฟ้าจานเหลืออีกหนึ่งท่านลูกกระโดดไปและทำภารกิจโอ้ยน้องสายฟ้าบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อรู้สึกว่าตายรู้สึกว่าหนูจะทำป้ายหล่นในบอลรอบนี้เรารู้สึกว่าน้องสาวเราบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงกันว่าจะไหวหรือเปล่าในรอบนี้เรานั่นเองนะครับไหวหรือเปล่าลูกแล้ววิ่งออกมาเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆเราจะรู้จักไหมว่าตัวอะไรใครรู้จักบ้างยกมือขึ้นเลยครับผม ตัวอะไรเอ่ย อ่าปรบมือกับตัวเองด้วยครับที่รู้จักเม่นนั่นเองนะครับวันนี้คือน้องเม่นใหญ่แผงคอยาวนั่นเองนะครับผมตั้งชื่อว่าน้องยายานะครับในรวมที่จริงแล้วเขาไม่สามารถสะบัดขนใส่เราได้นะครับมันมีเฉพาะในการ์ตูนหรือนิยายเท่านั้นนะครับเสียงปรบมือต้อนรับน้องกระเกดในครับผมการละเกดจ๋าสัตว์ป่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดโลกอยู่ตรงไหนโชว์ตัวนั้นและลูกเล่นแล้ววิ่งออกมาเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับแต่ต่อมาที่ตัวเล็กนิดเดียวนะครับวันนี้ผมรอเลยเฉยๆได้เลยนะครับวันนี้คือนางเล็กเล็บสั้นนั่นเองนะครับที่กำเนิดเขาอยู่แถวเอเชียบ้านเรากันอาหารเขาจะพวกสนามที่ต่างพวกป่าพวกพุ่มพวกหอยเป็นอาหารนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ได้รับหน้าที่เป็นดาราแล้วเชิญเลยออกมาที่นี่เราต้องมีมารยาทแล้วนะกระเกจาสวัสดีจ้าขอเสียงน้องกระเกดของเราหน่อยครับผมวันนี้ความน่ารักและความสามารถของนั่นเองนะครับแล้ววันนี้น้องกระเกดเราบอกว่าสวัสดีพอเรายังมีหนึ่งภารกิจให้น้องกระเกดเราได้ทำกันนั่นเองนะครับเราบริการข้ามสิ่งของได้อย่างคล่องแคล่วกับบ้านนะครับว่าเขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จเปล่าหาพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลยลูกกระเกจาขึ้นสะพานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอดูบนบงชื่อนี้ขึ้นขอนไม้ลงไปมาข้ามสิ่งของลูกนี้หนึ่งสองสามเรียบร้อยนั่นเองนะครับ อ่าและเราไปเราพาก็คือสัตว์ปีกที่มาจากต่างประเทศเลยและออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เป็นนกกระตั้วนะครับเป็นนกต้นหงอนเหลืองกับหงอนชมพูนะครับสำหรับฝั่งขวามือนะครับมีชนกพาวนะครับเป็นนกต้นหงอนชมพูมาพร้อมพี่ลักกี้สลองเราสำหรับฝั่งซ้ายมือมีชนกแพรวนะครับเป็นนกต้นหงอนเหลืองมาพร้อมน้องใบตองเราวันนี้เราจะแข่งสองในสามเท่านั้นนะครับเรามีแรงเท้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลยครับผมจะแรงน้องแพรน้องพาวไม่รอช้าแล้วยิงมาแล้วครับผมหนึ่งต่อหนึ่งแล้วมาดูห่วงที่สองกันรู้สึกว่าน้องแพรเราจะเครื่องแรงเหลือเกินและห่วงที่สามเรียบร้อยแล้วสามเท่าห่วงที่สี่เรียบร้อยห่วงสุดท้ายจับแพรวจ้าห่วงซ้ายไว้หรือเปล่าเรียบร้อยครับผมน้องแพรวเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะครับแสดงว่าฝั่งซ้ายมือเรานำไปก่อนแล้วหนึ่งแต้มนะครับเรามายกที่สองกันว่าน้องพาวเราจะแก้เกมมาตีเสมอเปล่าหาพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลยครับผมน้องพาวลงมาเรียบมาสามห่วงสี่ ห้าหกเลยจะลงเราหรือเปล่าจะพาจะเรียบร้อยครับน้องเบาเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะครับโอ้รู้สึกว่าน้องเบาเราจะแก้เกมมาแบบเฉลียวฉลาดเลยทีเดียวนะครับอ่ะแสดงว่าเสมอกันแล้วนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะครับเรามาดูยกสุดท้ายยกตัดสินกันเรามาดูรอบนี้ว่าน้องพางเราจะหยิบได้ห้าห่วงอยู่หรือเปล่าห้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามอ้าวทำไมน้องพาวยังไม่ลงพี่โอ้ต่อให้ต่อน้องแมวมาสองห่วงแล้วรอบนี้เราแล้วพาลงมาแล้วหยิบมาสามหกสี่ห่วงห้าห่วงเลยจะลงหลังอีกหรือเปล่าลูกพาวจะเรียบร้อยครับน้องพาวเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะครับโอ้รู้สึกว่าน้องพาวเราจะขี้โกงนะครับขี้โกงสองรอบเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้ความสามารถของน้องแพรและน้องพาวไม่ได้มีเฉพาะข้ามวงรถเลยเดียววันนี้เขาจะบินขึ้นมาหาทุกท่านที่นั่งอยู่ข้างบนอัศจรรย์ด้วยนะครับผมทำเป็นตัวอย่างแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมยืนตรงขึ้นในลักษณะนี้ก้มกลางแขนตั้งฉากออกข้างลำตัวนะครับพร้อมกับแบนท่อบัตรไว้ในมือเดี๋ยวเขาจะบินมาหาเราอย่างแน่นอนหาพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม อาจจะเอาลงไปน้ำก็ต่อลูกไฟเป็นที่เรียบร้อยผมขอเสียงน้องแม่น้องพากันอีกครั้งหนึ่งหน่อยครับผมรอบนี้เป็นสิทธิพิเศษเลยครับสำหรับทุกท่านนะครับท่านไหนที่มีความประสงค์ในการถ่ายรูปคู่น้องแพรน้องพาวลุกขึ้นยืนกางแขนตั้งฉากนะครับพร้อมกับแบงค์ทับบอลในมือเดี๋ยวเขาจะบินมาหาท่านอย่างแน่นอนนะครับเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้นะครับรับประกันความปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับทุกท่านจะได้รับความปลอดภัยอย่างแน่นอนไม่ได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนและน้องพาวมาแล้วชุบเลยแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กนะครับผมควรให้ผู้ปกครองนะครับประคองแขนน้องไว้ด้วยนะครับวิธีการประคองนะครับเราจะประคองตรงข้อศอกแขนน้องนะครับห้ามให้น้องกระชากแขนหลบนั่นเองนะครับถ้าน้องกระชากแขนหลบนะครับนกไม่มีที่เกาะเดี๋ยวเขาจะไปเกาะส่วนหนึ่งเรานั่นเองนะครับการแขนตั้งฉากนั่นเลยนะครับในรอบนี้เราอาจจะรบกวนนะครับผมเดี๋ยวให้คุณแม่เป็นคนทำแล้วกันนะครับผมแล้วโดนทุกท่านที่อยู่ใกล้ๆผมต้องขอไปด้วยแล้วกันนะครับเรามาดูรอบที่สองกันบอยโยจ๋าทำภารกิจได้สำเร็จนะถ้าพร้อมแล้วไปยกหนึ่ง บอยยกสองบอยยกสามไปเลยลูกเล่นที่ดีเล่นไม่ได้ไปเลยชุบเรียบร้อยขอเสียงน้องไปอยู่ของเราหน่อยครับผมอันนี้ความน่ารักและความสามารถของนั่นเองนะครับหมีขอบิงกลงเสือคางเสือห้าขาเป็นสัตว์ป่าที่หากินในเวลากลางคืนตอนกลางวันจะใช้เวลาอยู่กับการนอนนะครับอาหารเขาจะพวกผลไม้ที่ต่างและก็เนื้อสัตว์ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางได้นะครับวิธีสังเกตดูเพศของเราจะสังเกตที่ปลายขนนะครับถ้าปลายขนสีขาวเยอะจะเป็นตัวผู้ถ้าปลายขนสีขาวน้อยจะเป็นตัวเมียวันนี้พี่ลิงของเรามีชื่อน้องเก๊กฮวยนั่นเองนะครับแต่ที่จริงแล้วพวกนี้ไม่ใช่ตระกูลหมีนะครับเป็นตระกูลชะมดหมีเห็นแต่หน้าคล้ายหมีเราเรียกว่าหมีขอนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราบริการข้อมูลที่บอกว่าหมีขอนะครับเขาสามารถทำอะไรได้บ้างเอ่ยในรอบนี้ก่อนอ่ะพี่เปียวครับผมวันนี้น้องเก๊กฮวยมาแล้วพี่โอเดพี่เดินมาตรงนี้ก่อนพี่โอเดรู้สึกว่าพี่เปียวจะไปเตะตรงนั้นอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวเราบริการห้องรถที่บอกว่าหมีขอนะครับสังเกตที่หางนะครับหัวขาหลังอัศวได้เลยที่บอกว่าหมีขอได้เลยนะครับเก๊กฮวยจ้าเอาเร็วนะถ้าพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สามอื โอ้ยรู้สึกว่าจะหนักคุณผู้ชมหนูจะไหวหรือเปล่ารอบนี้หรอถ้าพร้อมแล้วสวัสดีครับ
เปล่าอ่ะ
เพนกวิน
เป็น เปล่าอ่ะ
เพนกวินกินอะไรเป็นอาหาร เพนกวินมันกินอะไรเป็นอาหาร
ไป
กินปลาเหรอ
ข้าวปลา
มันกินปลา มันกินปลาทู
อย่าเป็ดอย่าเขาขายลูกโป่งอยู่
ลูกโป่ง
นี่นี่เห็นปะ
รถออกแล้ว เย้ พี่เอวา ฮัลโหล ฮัลโหล มาแล้ว
อ้วนเนอะ
ตัวหนึ่งที่มีบาดแผลนะครับสองได้ประมาณสองวันนะครับ บานนะครับเทศไปแห่งบานนะครับ ถ้าเป็นพวกตัวใหญ่จะเป็นบาราเซ็งนะครับส่วนถ้าเป็น
โอ้ตัวบักเยอะเลย
เต็มเลยเนี่ยนี่เดินไปดูไปทางโน้นมองไปทางโน้น
ลูกของบาราเซ็งครับจะถูกเจาะใบหูเป็นป้ายนะครับ
เต็มเลย
นอนอยู่ใกล้ๆแม่ครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เยอะแยะเลยครับ ด้านขวาครับก็จะเป็นพวกปากม้าครับที่มองด้านหลัง
ตัวผู้ตัวเมีย
ในนี้ดูแลนะครับ
นอนหงายท้องเลย
ภาพนะครับให้อาหารกินเช้าและเย็น
คุณสิงโตนอนหงายท้องเลย
เราป้อนเองเลยครับอิสระในการศึกษาการในการป้อน
สิงโตนอนตากแดด มันหนาว เออเห็นไหมตัวสีขาว
โน่นน่ะ
ไทเกอร์
โอ้ย
ใ
เสือโคร่งโอ้โห
เราเด็กๆ
เห็นไหมหนูนู่น
ได้เลยครับ รถอาจจะขยับขึ้นไปด้านหน้ารอนิดนึง
สองตัว
มันมีตัวเมีย
เออตัวเมีย
ให้บีดูว่าไม่ให้หัว
นี่มีตัวเมียด้วย
ตัวผู้มองหน้าหนูเมื่อกี้
ระวังจับราวเหล็กนะครับแต่จระเข้ครับ
มองหน้านี่นี่ไหม
ล้อนะ
เสือมันบอกว่าข้าอยากจะกินเจ้า มันหิวข้าว กี่ตัวนะนับดูสิ
จะเป็นคันด้านหลังนะครับ
สองตัวเหรอ มีเสือสองตัว อ่า เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน เห็นไหม เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกัน อ๋อ
เลือกยากเลยนะ
สบายเล
เอวาจับดีๆนะเรนนี่จับดีๆนะคะ
ย โอ้โห สบายเลย โอ้
อ่าอะแกว่งไปก็แกว่งมา
<laughs> โอ้โห อู้ อันนี้รังนกอันใหญ่เลย มีนกลูกนกสองตัวอยู่ข้างใน <laughs> จักรจี้ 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 <laughs> อ่ะ จักรจี้ จักรจี้ จักรจี้
ลงลงไปแบบนี้ค่ะ
<laughs> อ่า พาน้องขึ้นด้วย พี่เอวา อ่า ดันตูด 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 <coughs> กอดเอวกันไว้ อ๋อ อยู่นี่นะครับ Hippopotamus Exhibition พี่น้องกำลังขี่ฮิปโปกันอยู่ โอ้โหตัว
น้าปลาหนูเห็นตัวนี้ขยับ
big เลยนะเนี่ย ตัว big big
ตัวนี้ขยับ
แบบโมเดล pose หนึ่ง
pose หนึ่ง
pose หนึ่ง pose สองทำไง
pose สอง
อ่า pose สามทำไง โอเค
ฝั่งนี้เต่า เต่าซูคาต้า
เต่าตุ๊กตาปะ
ตัวใหญ่ๆ
เต่าตุ๊กตา
ตรงนี้เป็นเม่น
อาบิบาร่ามันนอนหรือยังเนาะ
ตรงนี้เป็นเม่นนะ
ใช่
เม่นตัวขาวๆ เม่นเผือกแล้วก็เม่นดำ โอ้ ชื่ออะไรนะ Scimitar horned oryx ใช่ Scimitar horned oryx เขามันยาวมากเลยใช่ไหม
ได้กอดพี่ฮิปโปยังคะ ถ่ายหรือยัง ถ่ายรูปหรือยัง
มาแล้ว ไป
มาค่ะ หมดคิวแล้วแล้วค่ะ ออกมาค่ะ
ยังสนใจอยู่นะครับ <laughs> น้องเพิ่งถ่ายรูปกับมัสคอตเป็นครั้งแรก
นะ
ปกติน้องจะกลัวนะ จะไม่ค่อยกล้า แต่ว่าวันนี้มากับพี่ โชว์ความกล้าถ่ายรูปกับมัสคอต
ไม่จ้า
อ้าว เรนนี่กินข้าวด้วย
เร่งเลย อันนี้
กินข้าวด้วย
เออเอว่ากินแต่ละหาก่อนถือไปหาก่อนมันกินหมดเด้
เออกินข้าว เพื่อนๆกินข้าวกัน
ใช่อยู่แต่ต่างมันกิน
เพื่อนๆมากินข้าวด้วยกัน <laughs>
โอ้
โอ
จะเข้าปาก้ไง
ปลาฟิช
Wish you a Merry Christmas.
มันเป็นปลาทะเลนี่นาเนี่ย
บายนิโมเขาห้ามเขาบอกว่าห้ามเอาไปลงไปจับ
ปลานีโม่ โอ้โห เจอปิกาจูยักษ์อีกแล้ว <laughs> ปิกาจูยักษ์มาอีกแล้ว หันหน้ามาค่ะ
หันหน้ามาค่ะ
เด็กๆมีความสุขมากครับ
อ่า one two three
เจอปิกาจูที่เซ็นทรัลอุบลอีกแล้วหลังจากที่ไปเจอพัทยามา
อ่า pose อ่า pose สอง pose สอง pose สอง pose สาม
นี่ เจอหมียักษ์อีกแล้วนะครับ หมียักษ์นะครับ โอ้โห คุณหมียักษ์
ใน mini heart ทำไง
อยู่ข้างต้นคริสต์มาส
mini heart mini heart
อ๋อ เด็กๆมีความสุขมากวันนี้
ในซาให้โยก่อน
นางเฮโย
โอเค ว้าว เอาใหม่โชว์ชีสชีสเย่ อย่างนี้มาก
ว้าว
ว้าว